หมาแมวเพื่อนรักตอนผจญภัยโลกของมด วันหนึ่งท้องฟ้าสดใสลมพัดเอื่อยเอื่อยจุก หมาชิสุ มะลิ แมวเปอร์เซีย และฟ้า แมวไทย กำลังวิ่งเล่นกันในสวนหลังบ้านของแม่ พวกเขาชอบเล่นซ่อนแอบและสำรวจสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอขณะที่จุกกำลังขุดดินหาของเล่นที่ฝังไว้ มะลิก็สังเกตเห็นขบวนมดจำนวนมากกำลังเดินแถวเป็นระเบียบ ดูสิ มดพวกนี้ขยันกันจังเลย มะลิพูดขึ้นพลางจ้องมดที่กำลังแบกเศษขนมปังขนาดใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า จริงด้วย พวกมันทำงานกันเป็นทีมเลยนะ ฟ้ากล่าวเสริม จุกจ้องมดอย่างสนใจแล้วพูดว่า ถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆคงสนุกน่าดู ทันใดนั้นเอง ลมมหัศจรรย์ก็พัดผ่านพวกเขารู้สึกเหมือนถูกดูดลงไปในหลุมลึก โลกหมุนคว้างไปมาจุกหลับตาแน่น และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวก็เปลี่ยนไป เข้าสู่โลกของมด หญ้ารอบตัวพวกเขาสูงตระหง่านเหมือนต้นไม้ยักษ์ ก้อนดินที่เคยเล็กกลับดูเหมือนภูเขาใหญ่ และที่น่าตกใจที่สุด จุกมะลิและฟ้ากลายเป็นตัวเล็กเท่ามดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จุกอุทานมองไปรอบๆด้วยความตกใจ มะลิลองเดินสำรวจ เราตัวเล็กลง เราอยู่ในโลกของมดจริงๆ หรือนี่ ในขณะที่พวกเขากำลังตื่นเต้นกับขนาดตัวที่เล็กลง ขบวนมดก็พากันเดินเข้ามาหา พวกเจ้าคือใคร มดทหารตัวหนึ่งถามเสียงเข้ม พวกเราแค่หลงทางมา ฟ้าตอบอย่างระมัดระวัง มดนางพญาที่อยู่ในรังรับรู้เรื่องนี้และส่งมดทหารมาพาพวกเขาเข้าไปในอาณาจักรมด สำรวจอาณาจักรมด จุกมะลิและฟ้าเดินตามมดเข้าไปในรังใต้ดินภายในเต็มไปด้วยอุโมงค์มากมายมีมดงานที่กำลังขนอาหารมดพี่เลี้ยงที่ดูแลตัวอ่อนและมดทหารที่เฝ้าระวังศัตรู น่าทึ่งมาก มะลิพูดอย่างตื่นเต้น พวกมดแบ่งงานกันทำอย่างเป็นระบบจริงๆ นางพญามดเล่าให้พวกเขาฟังว่า พวกเราต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้รอดจากอันตรายภายนอก ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันจู่ๆมดลาดตระเวนก็ตะโกนว่า พวกตั๊กแตนโจมตี เผชิญหน้าภัยอันตราย ฝูงตั๊กแตนกระโดดเข้ามาโจมตีรังมด พวกมันพยายามขโมยเสบียงอาหาร มดทหารเข้าต่อสู้สุดกำลังแต่มดตัวเล็กกว่าและสู้ได้ยากจุกมะลิและฟ้าตัดสินใจช่วย มะลิ เธอปีนขึ้นไปทำให้พวกมันตกใจ จุกสั่งการมะลิใช้ความคล่องตัวปีนขึ้นไปบนกองดินแล้วพยายามกระโจนขู่ตั๊กแตน ฟ้าใช้เล็บแหลมข่วนพื้นดินเพื่อสร้างสิ่งกีดขวาง ส่วนจุกพุ่งเข้ากัดขาของตั๊กแตนทำให้พวกมันตกใจและหนีไป พวกมดต่างส่งเสียงเฮด้วยความดีใจ ขอบใจพวกเจ้ามาก เราเป็นหนี้บุญคุณจริงๆ กลับคืนสู่ร่างเดิม หลังจากช่วยมดรอดพ้นจากภัยร้ายลมมหัศจรรย์ก็พัดมาอีกครั้งคราวนี้ร่างของพวกเขาค่อยๆโตขึ้น และในพริบตาเดียวพวกเขาก็กลับมาอยู่ในสวนเหมือนเดิม จุกมองไปรอบๆ เรากลับมาแล้ว มาลิยิ้ม เป็นการผจญภัยที่เหลือเชื่อจริงๆ ฟ้ามองขบวนมดที่ยังเดินไปมาอยู่ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกมันถึงขยันนัก พวกเขาเดินกลับไปหาแม่ที่กำลังทำอาหารเย็น พลางเล่าเรื่องราวการผจญภัยในโลกของมดให้ฟัง แม้ว่าจะฟังดูเหลือเชื่อแต่มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม